โอเค
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตนักท่องเที่ยวนะครับผมอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับผมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี บาร์ปีเตอร์นะครับผม ที่ถ่ายบรรยากาศที่ไอคอนสยามนะครับผมนะตอนนี้ก็คนเยอะมากเลยครับ เยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชมนะ ก็ไปรับชมกันเลยครับ
อืม เดี๋ยวว่าบ่ได้ยิน
ตอนนี้ก็มารับชมเลยนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็คนเยอะมากนะครับ นี่บาร์ปีเตอร์มาครั้งแรกเนาะก็ตื่นเต้นจังหน่อยนะครับนะ ว้าวนะครับผม ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆนะครับนะ โอ้โหพี่น้องท่านผู้ชมนี่ก็กำลังต่อแถวนะครับนะ ต่อแถวลงเรือนะครับท่านผู้ชมนะ ว้าวก็มีนางฟ้าด้วยนะครับผมเบอร์ห้านะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ โอ้โหเยอะขนาดเลยแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับนะนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆนะครับนะท่านผู้ชม โอ้โห นี่นะครับผมนะ นี่นะครับผม เยอะนะครับผมนะ ก็สัญญา สวยจริงๆนะครับนะ ไม่คิดเลยว่านักท่องเที่ยวจะเยอะขนาดนี้นะครับผม เรือเจ้าพระยา ริมเบตนะครับผมนะ โอ้โหนะครับผม นี่นะครับนะก็ตอนนี้กำลังจะลงเรือนะครับนะ ลงเรือ ลองเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะท่านผู้ชมนะครับผมก็เยอะนะครับนะเฉพาะมุมนี้นะครับผมก็ต่อไปน่าจะเยอะนะครับนะ ต่อไปน่าจะเยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห นี่นะครับผม ก็ปีเตอร์มาอัปเดตนักท่องเที่ยวนะครับท่านนะ วันที่เจ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผมนะพศสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมก็ วันนี้มาเป็นอัปเดตนะครับผมนะปีเตอร์พูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับผมนะ ว้าวเยอะจริงๆนะครับนะ นี่ มาอัปเดตตอนตอนหกโมงนะครับผมนะ ก็เยอะมากนะครับนะนี่ครับผม อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ ก็ บาร์ปีเตอร์ก็เห็นก็อึ้งเลยนะครับนะ มาเห็นครั้งแรกนะครับผม ก็มี ก็มีทัวร์น่าจะทัวร์เวียดนามนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็อยู่ตอนนี้นะครับผม โอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เรือก็มาแล้วนะครับเรือลินเนอร์นะครับนะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มนะครับนะ ตอนนี้จะเข้าหนึ่งทุ่มเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ว้าวไม่คิดเลยว่าจะเยอะขนาดนี้แหละ ก็ เป็นเป็นพันนะต่อแถวก็เรือน่าจะ หลายลำอยู่นะก็ล่องเรือนะครับผมนะ ล่องเรือลินเนอร์นะครับผมนะ โอ้โหรับชมไปเรื่อยๆครับผมนี่นะครับ ภาพไม่นิ่งก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวก็ รอขึ้นเรืออยู่นะครับนะท่านผู้ชมนะอีกฝั่งโน้นก็จะเปิดน้ำพุน้ำ น้ำพุนะครับนะก็มีสีสันสวยสง่างามนะครับนะ นี่นะครับผมว้าว สุดยอดเลยครับผม ว้าวนี่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับผมว้าว ไปแล้วครับสนุกสนานมากๆนะครับนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็กำลังเตรียมลงเรือแล้วนะครับนะ ลงไปแล้วนะครับผมว้าวเยอะขนาดนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม เยอะจริงๆนะครับนะ บาปีเตอร์ก็ไม่คิดเลยนะว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับผมนะอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับผม โอ้โห ไปรับชมกันเลยครับ แต่ละมื้อแต่ละวันนะครับนะก็ เยอะมากๆนะครับนะท่านผู้ชมนะ โอ้ไม่ได้คิด ว่าปีเตอร์ก็เห็นตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผม น่าจะทัวร์จีนหรือเปล่านะครับผมก็น่าจะหลายๆชาตินะครับนะ ก็มีพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับนะ มาล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม โอ้โหท่านผู้ชมครับผม ไม่น่าเชื่อเลยนะ เยอะขนาดนี้นะครับผมนักท่องเที่ยว มาชอบเที่ยวเมืองไทยเยอะมากๆนะครับนะ ก็ นี่นะครับผมนะ นี่นะครับผมโอ้ ต่อคิวเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม
น้องเมย์เขานี่ว่า
ฮะ ว้าวตอนนี้ก็เต็มดาดฟ้าเรือนะ นี่นะครับผมนะโอ้โห ท่านผู้ชมเอ๋ย ท่านผู้ชม อันนี้คือเมืองไทยนะครับนะกับ มานักท่องเที่ยวแต่เอาชาวต่างชาติมาชอบเที่ยว สถานที่แห่งนี้นะครับผมนะแม่น้ำเจ้าพระยาก็ ล่องเรือนะครับผมนะ ล่องเรือดินเนอร์นะครับเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็น่าจะคิวแรกนะครับผมนี่นะ คิวแรกนะครับผมก็ประมาณทุ่มนะครับเนาะทุ่มครึ่งน่าจะออกไปนะครับนะ แล้วก็อีกสองสองทุ่มนะครับแล้วก็ สองทุ่มนะครับผมนะ นี่มารับชมน้ำกันด้วยครับพี่น้องครับผม ว้าว ว้าว นี่นะครับผม ก็นั่งรอเรือก็มีนะครับนะ โอ้โห มีมาอีกลำนะครับนะ ว้าสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เยอะขนาดนี้นะครับนะ
อ๋อ นี่ก็สิเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ
บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ไอคอนสยามคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องนะ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งด้วยครับ สบายดีและสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ภาพวันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม